วันนี้จะเป็นวันที่ WinkWhite ต้องบันทึกประวัติศาสตร์อีกแล้วนะคะ เป็นวันที่เราทุกคนต้องภูมิใจหอบเงินสดนะคะ เกือบ ยี่สิบ ล้านนะคะ มาซื้อที่ดิน สวัสดีค่ะ แป้ง ซี อี โอ WinkWhite นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่ที่หนึ่งบอกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่ WinkWhite ต้องบันทึกประวัติศาสตร์อีกแล้วนะคะ เป็นวันที่เราทุกคนต้องภูมิใจ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อที่ดินนะคะ ที่เราเตรียมสร้างโรงงานแห่งที่สามของเรานะคะ จะบอกก่อนเลยว่า WinkWhite เนี่ยเรามีโรงงานอยู่แล้วเนี่ยสองแห่ง แห่งแรกเนี่ยก็อยู่ที่ลพบุรีนะคะ ก็สร้าง สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็แห่งที่สองเนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการก็คืออยู่ติดกันเลยนะคะ เป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมของเราเองนะคะ มีทีมวิจัย มี อาร์ ดี พัฒนาสูตรคิดค้นแบบดีที่สุดเลยนะคะ และวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญของครอบครัว WinkWhite อีกแล้วนะคะ เป็นวันที่ครอบครัวเราเนี่ยเติบโตนะคะ แล้วก็ก้าวหน้าขึ้นนะคะ ก็คือเราเนี่ยกำลังจะมีโรงงานแห่งที่สามแล้วทุกคนนะคะ ดีใจมากนะคะ เพราะด้วยว่ากำลังการผลิตของเราเนี่ยต้องเติบโตขึ้นตามยอดขายของตัวแทนความปังนะคะ ของเราทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงงานแห่งที่สองนะคะ เป็นโรงงานผลิตของเรานะคะ เราก็มาทำหนังสือซื้อขายที่ดินที่เราจะสร้างโรงงานแห่งที่สามของเรานะคะ ที่ดินเนี่ยเราซื้อสดนะคะ แล้วก็ทำเลดีมากทุกคนอยู่ที่หน้าโรงงานเราเลยตรงนี้เลยค่ะ และเราก็หอบเงินสดนะคะ เกือบ ยี่สิบ ล้านนะคะ มาซื้อที่ดินที่จะสร้างโรงงานของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าโรงงานนะคะ ที่ผลิตอาหารเสริมของเรานะคะ จะบอกเลยว่าโรงงานนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าซื้อด้วยเงินสดนะคะ แล้วก็ที่ดินเนี่ยอยู่ตรงข้ามนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกัน นี่นะคะก็เป็นที่ดินนะคะ ที่อยู่หน้าโรงงานเราเลยนะคะต้องจะบอกว่าตรงนี้นะคะหนึ่งไร่จะทำแบบเชื่อมกับโรงงานแห่งที่สองเลยนะคะ สร้างเป็นอาคารตรงนี้เลยนะคะ เป็นโรงงานแห่งที่สามถามว่าทำไมเราต้องสร้างโรงงานแห่งที่สามนะคะ บอกเลยว่าเวลาที่ตัวแป้งเองเนี่ยลงทุนหรือว่าทุ่มเทกับอะไรสักอย่างอะแล้วผลลัพธ์ที่ได้คือเห็นตัวแทนเติบโต เห็นบริษัทเรามั่นคง พัฒนาก้าวไกลขึ้นเนี่ยมันทำให้รู้แล้วว่าเอ้ยทุกสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยที่เราทุ่มเททุกวันที่เราตื่นมา เราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเนี่ยทุกอย่างมันมีผลลัพธ์ที่ดี ตัวแทนเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเงินใช้มีเงินเก็บอะไรเงี้ยมันทำให้ตัวแป้งอะภูมิใจที่สุดเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นโฉนดนะคะที่ดินนะคะที่เราจะสร้างโรงงานแห่งที่สามของเรานะคะ ใครอยากเห็นว่าหน้าตาของโรงงานแห่งที่สามจะปังเวอร์วังอลังการแค่ไหนนะ ติดตาม อี พี หน้าค่ะ รอชมเลย